ตายแล้วเคาะอย่างสนุกสนาน วันนี้จะชวนคุณผู้ชมสนุกสนานกับการปรุงอาหารด้วยหม้อดิน แต่สมัยนี้หม้อดินมันหายากพอสมควรนะคุณผู้ชม เขาก็มีหม้อสแตนเลส หม้อเซรามิก แล้วก็หม้ออลูมิเนียม ก่อนที่เราจะเข้าครัวปรุงอาหารวันนี้ มีเรื่องราวเกี่ยวกับหม้อดินมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ Today I will show you how to cook with clay pot menu. But before we start cooking, I have some story about clay pot for you to see. Please follow. ลำดับแรกที่จะชวนคุณผู้ชมอร่อยกับเมนูอบในหม้อแบบนี้นั่นก็คือ บะหมี่อบหม้อดินใส่ตับไก่นะคุณผู้ชมครับ The first menu that I will show you how to cook with this kind of pot is clay pot egg noodle with chicken liver. So now I put this kind of pot on the stove and turn on the fire. You can serve this one in a minute. So now you just prepare everything. When your darling husband back home, take a bath and change already, and then we're going to start for a dinner. So now you start to cook like this. เตรียมตัวสุดที่รักลงรถมาจากที่ทำงานอาบน้ำแต่งตัวพร้อมจะดินเนอร์ คุณผู้ชมก็เตรียมตัวทำตามนี้ ก็เตรียมมันหมูศัตรูทำลายความสวย แต่เพิ่มความอร่อยและเสน่ห์ปลายจวัก เลือกเอาสามีหลง แต่หุ่นตัวเองเสีย คิดเองแล้วกันคุณผู้ชม I use lard lie at the bottom of the pot to prevent sticky. Slice the lard, pork lard, into a small and thin like paper like this and grease at the bottom of the pot. หั่นเป็นชิ้นจิ๋วๆบางๆ แล้วก็เรียงไปที่ก้นหม้อ Coriander root รากผักชี just a few สักสองสามราก garlic clove กลีบกระเทียมแบบนี้ แล้วก็ใส่ตับไก่ลงไปด้วย So now we use a chicken chicken liver and some of vegetable, any kind of vegetable ผักอะไรก็ได้ที่คุณผู้ชมชอบ ก็ใส่ลงไปซะ mushroom shiitake เห็ดหอม โอเค just press to make sure that inside the pot and cover ปิดฝาแล้วก็รอสักครู่หนึ่ง We prepare the potted seafood seasoning paste, Lobo brand product from Thailand like this. One pack's enough. คุณผู้ชมก็เตรียมเครื่องปรุงอบหม้อดินนะคุณผู้ชม สักหนึ่งซอง แล้วคุณผู้ชมก็ใส่ลงไปในกระมัง Prepare into a stainless bowl like this.
One of the egg white, fresh egg white ไข่ขาวสดๆ ใส่ลงไป And this one is vegetable oil. Today I use Nutribun Emerald brand. Mix together the seasoning mix with egg white and oil. Okay, and this one is an egg noodle. After you boil in hot water and then you mix into the seasoning mix. บะหมี่ไข่ไปลวกซะก่อน เสร็จแล้วก็เอามาคลุกกับเครื่องปรุงสำเร็จรูปที่เราเตรียมไว้แบบนี้คุณผู้ชม อ่ะ finish waiting for this one เราจะรอในหม้อนี้ได้ที่ หอมแล้วเราลองเปิดดู Now it's good smell already. So okay, egg noodle on top like this and a little bit water. แล้วก็ใส่น้ำไปหน่อยนะ ปิดฝา and cover again. To make sure that it's really cooked, please check by using your chopstick. ต้องให้แน่ใจว่าสุกไหมนะคุณผู้ชม โอเค Sesame oil น้ำมันงานิดนึง โอเค and cover again. โอเค เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม Now ready to serve. You just move to the table. A little bit for decoration, coriander, chili. ผักชีนิดนึง พริกชี้ฟ้าหน่อยหนึ่งก็พร้อมรับประทานแล้วนะครับ Now it's ready to serve.
ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว สาวสาวๆจ๋าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขามาชวนทำอาหาร ทั้งหวานข้าวมีพร้อมสับน่ารับทาน ขอเชิญทุกทุกท่าน หน้าจอทีวี
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม